โอ้โหนะฮะสุดยอดนะครับ
สุดยอดมากเลยนะคะ
ป๋าเวียนบอกว่าปีหน้านี้นะครับเราจะมาจัดที่นี่นะครับสามวันสามคืนเลยนะครับเอาอีกว่าพี่น้องเอาอีกว่าปีหน้า มักว่าครับพี่น้องมักว่า เดี๋ยวปีหน้าครับสนามเวทีแห่งนี้นะครับเราจะจัดให้ทุกท่านนะครับได้สนุกสนานกันสามวันสามคืนนะครับขอให้โควิดนะครับมัน นะครับหยุดระบาดนะครับเราก็จะ มาจัดสถานที่แห่งนี้เป็นแดนนฤมิต โอ้ยอยากฟังสาธิตปะนะพ่อใหญ่เจ้ากระได บ่เบิ่งข่อยแน่นะ นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณน้ำกันแล้วกันครับ ขอบพระคุณพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะครับที่เดินทางมาวันนี้นะครับ ต้องขอฝากด้วยนะครับผม ทีมงานป๋าเวียนโปรโมชั่น อยากจะฟังอีกเพลงหนึ่งสิจัดให้ครับหนึ่งผลงานเพลงแล้วก็จะล่ำลากันจริงๆนะครับ แอลลั่นปัดร้องหลายเทียแล้วนะฮะ
เอาลันปัด
<laughs> เอ้าอาจารย์วิ่งกองครับส่งท้ายกันแล้วกันครับผลเทลงมากันแล้วกันนะครับจากเวอร์ชันของ
จ้า